ลองดูครับ โอ้โหกัดลูกปลาในนี่นะเนี่ย ปลานะเนี่ย แต่ว่ามันจะออกมากัดหรือเปล่า ดู โอ้โหใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย คู่นะครับ โอ้โห โอ้โหไม่เจอนาน ก็คือตอนแรกครับ มันกัดลูกปลาโชว์ผมอยู่ ตรงเนี้ย คือผมย้ำไปสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวขอขยับกล้องลงก่อน แล้วก็ผม ตรงนี้ก็คือชายหญ้าพวกนี้มันรกนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยน action เหยื่อครับตอนแรกมันอาจจะเบาไป เปลี่ยนมาใช้เนี่ยครับ เดี๋ยวปากทะลุ ผมไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับ มิดคอไปเลย เป็นกบยางS1นะครับ แต่ปลาช่อนโอ้โห ใหญ่ครับตัวนี้โลกว่า ครับ ใหญ่ครับตัวนี้ โลกว่าแน่นอน นะครับยาว เกินศอกครับ ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ครับ ไม่ค่อยเจอนานๆเจอที ทำยังไงมันจะเห็นเหยื่อวะเนี่ยลองฝั่งนี้ดูดิมันจะเห็นไหมแสงเข้าไปน่าจะเห็น นี่ กบยางS1ครับ เต็ม ลงคอ น่าจะเห็นอยู่เนาะ ก็โอเคครับฝากผลงานไปด้วย กบยางS1กับปลาช่อนไซนี้ครับ หลังฝนตก โอเคสุดยอดมากกว่าจะโดนแต่ละตัวช่วงเนี้ยปลากัดยากครับ ยางS1ครับซื้อรถ